สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เช้านี้นะครับ ผมออกกำลังกายครับ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับ มาออกกำลังกายกันครับ ครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ชีวิตที่ดีนะครับ ผมก็ สามสิบ นาทีครับ ทุกวันนะครับ เช้านี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เริ่มต้นจากการเดินครับ เรื่อยๆนะครับ แล้วก็วิ่งนะครับ ให้ได้ สามสิบ นาทีนะครับ ของผมก็อยู่ประมาณ สาม โลหน่อยๆนะครับ บางวันก็ไม่ถึงบ้างก็มี หรือบางวันก็เกือบจะ สี่ โลก็มีนะครับ ประมาณนี้ครับ อย่างเคยนะครับ ผมก็จะพยายามตื่นมาทุกเช้ามาวิ่งให้ได้นะครับ อย่างที่สำคัญก็คือต้องนอนให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับ ผมก็จะนอนประมาณสี่ทุ่มนะครับ ตื่นก็ช่วงประมาณตีห้ากว่าๆนะครับ ทำภารกิจส่วนตัวเสร็จก็หกโมงก็นะครับ มาวิ่งนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็ตื่นเช้ามาก็ทักทายตัวเองยิ้มแย้มให้กับตัวเองขอบคุณร่างกายขอบคุณตัวเองนะครับ แค่นั้นก็มีความสุขแล้วครับ ตื่นเช้ามานะครับ เพื่อนๆลองนึกดูนะครับ ตื่นเช้ามามีร่างกายครบสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ป่วย อันนี้ก็ถือเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับมาขอบคุณร่างกายก็ด้วยการออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นการฝึกวินัย ฝึกความอดทนของเรานะครับ ที่จะทำให้ได้ทุกๆวันนะครับ มันก็จะยากหน่อยครับช่วงวันแรก สองวันแรก สามวันแรก แล้วก็เจ็ดวันแรกนะครับ แต่ถ้าทำได้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ มันก็จะชินแล้วมันก็จะเหมือนว่าเป็นกิจวัตรประจำวันของเรา เป็นกิจวัตรประจำวันที่ดีนะครับ พักผ่อนที่เพียงพอด้วยนะครับ นอนให้ได้เจ็ดชั่วโมงนะครับ ตื่นเช้ามาก็จะสดใสนะครับ สุขภาพจิตก็จะดีไปด้วยนะครับ เชื่อผมนะครับ สุขภาพดี จิตใจดี ทั้งวันก็จะดีไปด้วยครับ ทุกอย่างก็จะดีราบรื่นไปหมด ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ก็ฝากทุกๆคนนะครับ ทำไปด้วยกันหรือใครที่ทำได้อยู่แล้วก็ยินดีด้วยครับ ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีๆของทุกคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าดี มีข้อคิดดีก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมขอไปวิ่งก่อนครับ สวัสดีครับ